โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันสั้นๆ พอดีเมื่อกี้ไปออกกำลังกายแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาแล้วนึกขึ้นได้ <coughs> เรื่องการแบบ การสร้างทำนอง สั้นๆนะครับ คืออาจจะไม่ใช่แบบทำนองเต็มท่อนอะไรเงี้ยแค่หัวประโยคหรือตรงของท่อนไหนก็ได้ โดยมันเป็นเมโลดี้สั้นๆ ที่มันอยู่บนคอร์ด2คอร์ดเนาะที่เราอาจจะคุ้นเคยในการ กันดีอ่ะก็คือคอร์ด1กับคอร์ด6ใช่ไหมครับ อันนี้ สมมติคีย์ C ใช่ไหมครับคีย์ C คอร์ดที่1มันก็คือคอร์ด C อย่างเงี้ยเนาะคอร์ดที่6เราก็นับนิ้วไปนะครับ C D E F G A ก็เป็นตัวที่6ก็คือคอร์ด A minor เนาะตัวที่6โน้ตตัวที่1คือตัวคีย์ C ตัวที่1คือ C ตัวที่6ก็คือ A เพราะฉะนั้นจาก2คอร์ดเนี่ย C กับ A minor มันจะเป็น2คอร์ดที่เราคุ้นหูมากถ้าใครเล่นกีตาร์นะครับไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่ก็น่าจะต้องคุ้นกับเสียงของ2คอร์ดนี้พยายามจำเสียงของ2คอร์ดนี้ให้ดีนะครับแล้ว คราวนี้ก็มาดูแนวทำนองที่เราพอจะสร้างได้จากอี2โน้ตนี้โดยอี2คอร์ดนี้นะครับโดยเอาแบบ basic สุดๆก็คือเอาโน้ตที่มันอยู่ในคอร์ดก่อนนะครับ อย่างคีย์คอร์ด C เนี่ย โดมีโซ ดาว ดาวดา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 วเห็นไหมทำนองนี้เราจะคุ้นหูมากดา ดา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 วก็คือเตดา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  โดทีโดทีลา C B C B A เงี้ยนะครับ สมมติเมโลดี้แค่นี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นสัดส่วนอย่างนี้ก็ได้มันจะเป็นตา ตาดาว ดาดาดาวดาดาวก็ได้หรือว่าตาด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 าว ตาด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 าวมันก็ได้ใช่ไหมครับแต่คราวนี้จาก C ไป A minor เนี่ย มันสามารถมีคอร์ดผ่านเข้ามาได้เนาะเช่น ตาตาดาวเราสามารถไปที่ G ได้นะครับเพราะว่าโน้ตที่มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย มันไปผ่านตัว B ใช่ป่ะโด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 ซึ่งตัว B เนี่ยมันก็มีอยู่ในคอร์ด G ใช่ไหมครับ หรือคอร์ด E minor เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพิ่มให้มันวุ่นวาย <laughs> เพิ่มสีสันเข้าไปโดยเอาคอร์ดผ่านมาเช่น ดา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 วซึ่งหลายคนที่เคยแกะเพลงคนอื่นเล่นเนี่ยมันก็อาจจะชินหูกับคอร์ดผ่านตัวนี้อยู่แล้วนะครับพอเอามาแต่งเพลงเราก็อาจจะเอามาใช้โดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเราก็เข้าใจว่าอ๋อมันผ่านเพราะอะไรมันมีโน้ตที่มัน ซึ่งโน้ตตัว B เนี่ยมันอยู่ในคอร์ด E minor หรืออยู่ในคอร์ด G อย่างเงี้ย แต่เบสมันจะไปเล่น B อะไรเงี้ยเนาะ ก็ได้ คราวนี้สมมุติถ้าเป็นอย่างที่ผมชอบใช้นะครับ คือเราสามารถคอร์ดเนี่ยมันคือ harmony เนาะมันคือโน้ตหลายสามตัวขึ้นไปประกอบกันใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วว่า มันคือโน้ตตัว B ที่ผ่าน แต่แทนที่เราจะเล่นเป็น E minor เราอาจจะเพิ่ม tension หรือเพิ่มความมันเขาเรียกไง คือเอาโน้ตนอกคอร์ดบางตัวโน้ตนอกคีย์บางตัวมาใส่ แทนที่เราจะเล่นเป็น E ซึ่ง E minor เนี่ยมันมีโน้ต E G แล้วก็ B นะครับ เนี่ย ซึ่งไอ้โน้ตตัว B เราต้องการอยู่แล้วเพราะมัน ใช่ไหม แต่เราลองไปเล่นเป็นคอร์ด E แทนนะครับ ได้ยินไหมครับ คือมันมีความเป็นโครมาติกอยู่ใช่ไหม เพราะว่าคอร์ด C ของเรามันจะเป็นคอร์ดโน้ต G แล้วมันจะวิ่งไปที่ A น่ะ แต่ตัว G จะเป็น เราก็ใช้เป็น ก็คือ G G sharp แล้วก็ไป A ก็ลองดูนะครับ เผื่อมันจะได้สีสันบางอย่างขึ้นมา หรือว่ามันจะเป็นทำนองเป็น เมื่อกี้เป็นตื้อนือเดอดือเดอดืออาจจะเป็นตาดาดาดาก็เป็นโน้ต G ไป A เลยเดอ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 เราก็ลองใช้คอร์ด E มาคั่นเป็นดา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 มันก็ได้เป็นสีสันของทำนองขึ้นมานะครับ สั้นๆ ก็การลองสร้างโน้ตสร้างทำนองโดยใช้คอร์ดผ่านที่มันสร้างสีสันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเป็นคอร์ดที่อยู่นอกคีย์เนาะก็ถ้าเรามองง่ายๆก็คอร์ด C เป็นคอร์ด1ใช่ไหมครับคอร์ด A minor เป็นคอร์ด6เพราะฉะนั้นคอร์ด E minor เนี่ยมันคือคอร์ด3แต่มันเป็นคอร์ด3ที่มันเป็น minor ก็คือ C D E เนาะตัว E เป็นตัวที่ 3 เป็นคอร์ด3แต่เราลองเล่น3เต็มๆอ่ะ3 major หรือ3 major 7ก็ได้3 major 3 7น่ะมันก็จะสร้างสีสันบางอย่างขึ้นมามีสั้นๆนะครับ คือคอร์ด1ไปคอร์ด6มีคอร์ดผ่าน แล้วก็ลองสร้างทำนองจาก 2-3 คอร์ดนี้ดู